วันนี้นะคะจะมา ทำให้ดูนะคะวิธีการทำ watermark นะคะเรามา crop photo อยู่ใน แอป Kinemaster นะคะ ก่อนอื่นคือเราจะทำ photo นะคะคือเราจะ crop รูปภาพ สมมติว่าเออยายดาวยังไม่มีรูปที่จะทำอยู่ในคอมพิวเตอร์ เราก็มาทำ มาสร้างรูปภาพขึ้นก่อนในแอปของ Kinemaster หรือว่า KineMaster นะคะ เรามาสร้างกันเลยนะคะ ก็เปิดหน้าปก ใส่พื้นขาวนะคะ ใส่พื้นขาวลงไปแล้วก็เขียนคำหรือว่าชื่อของตัวเอง ชื่อช่องของตัวเอง หรือว่าคำว่าติดตามหรือว่า subscribe อะไรก็ได้ หรือว่าเราไปกรอบเอารูปของเอ่อคำว่า subscribe ก็ได้นะคะ อันนี้ยายดาวจะทำเองก็คือ เอาคำว่าติดตามนะคะ เป็นตัวหนังสือสีขาวแล้วก็ใส่พื้นสีแดงนะคะ ให้มันคล้ายๆกับโลโก้ของ YouTube นะคะ แต่ คิดว่าตัวนี้นะมันจะเล็กเกินไปนะคะ เราก็ใส่สีนะคะ ใส่สีลงไป มันจะขนาดเอาวางไว้ตรงกลางของจอพอดีนะคะ คือว่าได้ทำเสร็จไปแล้ว แต่ คำนี้มันจะเล็กเกินไปเราจะเราจะต้องขยายให้มันใหญ่กว่านี้อีกเท่าตัวเลยนะคะ ถึงจะพอดีนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้แล้ว พอพอเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็ แคปหน้าจอของ Kinemaster นะคะ คือเวลาเราทำใน มือถือนะคะ สมาร์ทโฟน iPhone นะคะ แล้วทีนี้รูปมันยังไม่เข้าใน ไปอยู่ในคอมพิวเตอร์ เราก็ไป sign in iCloud ในคอมพิวเตอร์ซะก่อนนะคะ แล้วก็ไปดาวน์โหลดรูปลงในคอมซะก่อนนะคะ ไอคลาวด์ ดอท คอม นะคะ เปิดเข้าไป แล้วเราก็ต้องไป sign in Apple ไอ ดี ของเรานะคะ พอเรา sign in Apple iCloud เข้ามาใน ในคอมใหญ่นะคะ ไอที่เราทำวิดีโอ ตะกี้นี้คือทำ ตอนที่เราทำโฟโต้ คำว่าติดตามนี่นะคะ เล็กๆ หรือว่าใครจะเอารูป ตัวเองอันใดหนึ่งก็ได้ แต่ต้องขนาดเล็กนะคะ เอารูปตัวเองแล้วก็มาทำเล็กๆ หรือว่าทำทำตัวหนังสือแบบนี้นะคะ ติดตามจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่ามันตัวเล็กมากนะคะ เราก็กดตรงนี้แล้วก็ ดาวน์โหลดลงในเครื่องนะคะ อ่า อันนี้คือดาวน์โหลดเนาะ อยากดาวน์โหลดตรงนี้ นะคะ มันก็จะมาหมุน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 ตรงนี้นะคะ พอ นี่ไง เปิดขึ้นมาแล้วนะคะ มีแล้วในเครื่อง แล้วทีนี้เราเข้าไปใน ช่องของเรา ช่องของเราแล้ว เเดี๋ยวเนาะ เข้าไปใน YouTube เข้าไปใน YouTube ก่อนในคอมใหญ่แล้วก็ไปกดตรงนี้นะคะ อ่า มัน อันนี้ YouTube Studio ไม่กดตรงนี้นะคะ กดคำว่า Kanaal aanpassen นะ กดตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะ ขึ้นมาหน้าแบบนี้มีช่องของเรา ช่อง เขาเรียกว่าอะไรภาษาไทย ตกแต่งหรือตัดต่อหรืออะไรไม่รู้ แล้วมันก็จะมีคำว่า branding นะคะ เราไปกดตรงนี้ อันนี้เป็นหน้าโปรไฟล์ของเราจะเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยน อันนี้ถ้าเป็น รูปที่เราใส่มานี่คือหัว อันนี้ก็ทำจาก thumbnail app นะคะ คือทำ หัวตรงคอมพิวเตอร์ ตรงแล็ปท็อป ตรง โทรศัพท์มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วข้างล่างสุดก็จะเป็น watermark font คือตรงนี้เราจะใส่คำอะไรก็ได้รูปของเราหรือว่าคำว่า subscribe อะไรก็ได้ แต่เราต้องทำให้มันขนาดเล็ก ก่อนถึงจะมาใส่ตรงนี้ได้นะคะ สมมุติว่า ว่าดาวทำอย่างนี้นะคะ กดตรงคำว่าเปลี่ยนแปลง แล้วมันก็จะมาให้เราเลือกในนี้เนาะ เเราก็เลือกไอ้ที่มันอยู่ในดาวน์โหลด นี่ไงคะ อันนี้เล็กๆ กดตรงนี้แล้วก็ open แล้วเราก็มาปรับว่าจะให้มันกว้างขนาดไหน ถ้าเป็นรูปใหญ่มันก็จะใหญ่ ถ้ารูปอันนี้มันก็จะเล็ก คือเราทำให้มันเล็กเนาะ ปรับระดับนี้ คิดว่ามันจะเล็กเกินไปนะเนี่ย สมมติว่าทำแบบนี้เนาะ ถ้ามันไม่โอเคแล้วก็เห็นไหม มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ คือว่าเล็กมาก เล็กมาก เราต้องทำตัวหนังสือให้มันใหญ่หน่อยนะคะ ไปดู ไปดูใน เอ่อ ในช่องของเราสิ ไปดูในช่องของเราสิ นะ ไปดูใน ในช่องของเรา มัน มันก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วถ้าเรากำหนดแบบว่าให้มัน ไปตลอด มันก็จะงดกำหนดได้ คือให้มันตลอดทั้งคลิปเลย ไม่ว่าเราจะเอารูปอะไรมาใส่รูปใหญ่รูปเล็ก ถ้าเราเอามือเอาเอาเมาส์มาจ่อตรงนี้มันก็จะขึ้นคำว่า abonnement คือว่า ขึ้นชื่อเราอยู่ดีนะ ไม่ตรงนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่ จะเป็นรูปอะไรก็ได้ เนาะ แล้วก็ อันที่เปลี่ยนแปลงไปตะกี้นี่ยังยังไม่อัปเดตขึ้นมานะคะ ก็ไม่เป็นไรเราก็ใช้นี้ต่อไป เข้าไปดูอีกทีหนึ่ง เข้าไปดูอีกที ใน ในหน้านี้ อันอยู่ในนี้เหรอ นี่ค่ะ มันจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเรา มากดคำว่า เอ่อ public ตรงนี้นะคะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ทันที ซึ่ง ดาวไม่เปลี่ยนนะคะ เพราะว่ามันมันเล็กเกินไป ก็จะใช้อันเดิม แต่อันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะคะ หรือว่าเราเราไม่พอใจในรูปนี้เราก็เอารูปอื่นก็ได้ นะคะ แล้ว ไอ้จุดสามจุดตรงนี้นะคะ มันจะมีบอกว่า จะทำให้มันขึ้นช่วงที่ว่าท้ายของวิดีโอ หรือว่าให้ กำหนดเวลาให้มันขึ้นมา หรือว่าให้มันอยู่ตลอดตั้งแต่ต้นจนจบของวิดีโอเลยนะคะ รูปรูปตรงนี้นะคะ ถ้าเรากดคำว่า public มันก็จะหมายถึงว่า save เลย แต่ไอ้ดาวไม่ ไม่นะคะ ก็ นะก็จะเป็นอันเดิมนะคะ อันนี้คือทำให้ดูเฉยๆนะคะ